น้องๆ คนไหนนะครับที่ต้องการจะซื้อรหัส Free Fire หรือว่าต้องการที่จะขายรหัส Free Fire นะครับผมแล้วก็ยังไม่มีเพจดีๆ พี่มีเพจมานำเสนอครับกับเพจโซนเกมนะครับผมเพจนี้นะครับผมรับรองเลย การันตีนะครับได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เกรียนนะครับผมและที่สำคัญนะครับรหัส ไอ ดี ที่นี่ราคาเป็นกันเองมากนะครับอย่าลืมนะครับผมพี่ขอฝากเพจนี้ไว้ด้วยล่ะส่วนลิงก์นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะ
วันนี้เราก็อยู่กับเว็บ เอ็ม วี พี Zone นะครับในเว็บก็มีอะไรบ้างมีทั้งเติมเกม Free Fire เติม spin นะครับแล้วก็ที่สำคัญมีสุ่มเพชร Free Fire ด้วยนะครับผมอ่ะก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวเราต้องเข้าสู่ระบบกันก่อนสำหรับวิธีการเข้าสู่ระบบที่ง่ายที่สุดก็เพียง Facebook เท่านั้นนะครับเห็นไหมแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เติมเงินเข้าระบบนะครับผมก็มีหลายช่องทางให้เลือกมีทั้งธนาคารนะครับแต่ทางที่ง่ายที่สุดคือ True Money นั่นเองนะครับหรือว่า True Wallet นั่นเองก็ก๊อปเบอร์ตรงนี้ไปเลยนะครับผมหลังจากนั้นกดโอนนะครับแล้วก็อย่าลืมเอาเลขที่อ้างอิงมาใส่ด้วยนะครับเห็นไหมแค่นี้ก็เติมเสร็จแล้วนะครับผมหลังจากนั้นเครดิตก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบเครดิตนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มเพชร Free Fire กันนะครับในสุ่มก็มีทั้งสุ่มของรางวัลสุดพิเศษและก็ยังจะมีในส่วนของสุ่มเพชร Free Fire ด้วยเดี๋ยวเราจะมาสุ่มเพชร Free Fire กันมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับเปิดมาได้เฮ้ยฮัลโหลเปิดมาได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรเลยเหรอครับโอ้โหตั้งแต่ต้นเกมเลยนี่ครับผมมาลองกดครั้งที่สองกันนะครับทุกคนมาสุ่มไปครับสิบเครดิตครับทุกคนเพียงแค่สิบเครดิตเท่านั้นนะรอบที่สองอ้าวเย็ดเข้ <laughs> ไม่ได้รับของรางวัลไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกหนึ่งครั้งนะครับเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันเนาะอ้าวมาสุ่มกันต่อครับทุกคนโอเคครับเฮ้ยโอ้โห สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรนะครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับหลังจากนั้นก็มาดูรางวัลทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็คลิกไปเลยนะครับแล้วก็นำเลขรหัสของรางวัลไปกรอกใส่ได้เลยนะครับสำหรับเติมเกมนี่แล้วก็มาเติมใส่ไปเลยนะครับกดยืนยันเห็นไหมอ่าเข้าจริงๆนะครับแค่นี้ก็เข้าแล้ว สามพัน กว่าเพชรนะครับโอ้โหเห็นไหมเข้าจริงๆนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ เอ็ม วี พี Zone นะลิงก์อยู่ใต้ล่างนะครับผม เอาละครับผมก่อนอื่นพี่ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีชาวกรีน่าฟีไฟที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมและช่อง หนึ่งเก้าเก้าแปด Z เยเคบาราฟักเกอร์กาบิเน็กคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เลยนะครับผมก็มีน้องๆหลายคนขอเข้ามาในส่วนของรีวิวสิทธิ์ขั้นสูงใหม่ล่าสุดซีซั่นที่สามสิบเอ็ดหรือว่าเดือนประจำอ่าประจำเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับถ้าอยากรู้แล้วอย่าลืมนะครับผมอย่าลืมที่กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด subscribe ไว้พี่ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้กันอย่าลืมนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์ชื่อเล่นกันไว้ด้วยนะครับอ้าว่าชื่อเล่นอะไรกันบ้างนะครับผมอ่ะก่อนอื่นพี่ขอฝากไว้สักนิดละกันเนาะสำหรับใครนะครับที่อยากได้ในส่วนของโค้ดกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับหรือว่าโค้ดประจำสัปดาห์สามารถเข้าไปดูได้ที่คลิปนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตัว i แล้วก็ท้ายคลิปนอเหมือนเดิมนะครับผมคลิปนี้พี่ได้ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นโค้ดกล่องสุ่ม skin ปืนนั่นเองนะครับผมรวมไปถึงนะครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับผมที่อยากได้ skin ปืนลูกซอง เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ฟรีๆถาวรอย่าลืมไปดูคลิปนี้กันเลยนะครับนี่เลยเฉลยนะครับคำถามประจำสัปดาห์ อี พี ที่ แปด หรือว่า อี พี ล่าสุดนั่นเองนะครับอย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันด้วยนะครับผมอ่ะจะได้ไปแลก skin ลูกซองกันนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงใหม่ว่าหน้าตาเป็นแบบไหนนี่ครับเมื่อพร้อมแล้วไปชมกันเลยเอาละครับผมในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงใหม่ซีซั่นที่ สามสิบเอ็ดนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับเปิดตัวมาได้อย่างกับอ๋อประตูเมืองจีนเลยนะครับประมาณนี้นะเมื่อยิงเสร็จแล้วนะครับก็โอ้โหวิญญาณหลุดออกจากร่างเฉยเลยนะครับโอ้โหยังซ้ำศพอีกนะครับทุกคนอ่าประมาณนี้เลยในสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นสามสิบเอ็ดนะครับก็เป็นวิดีโอเปิดตัวนะครับทั้งตัวผู้หญิงแล้วก็ตัวผู้ชายนะครับประมาณนี้เลยนะครับนี่โคตรสวยบอกเลยมีใครชอบบ้างอย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับผมสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันบ้างดีกว่านี่อันนี้ก็จะเป็นศูนย์ขั้นสายเติมนะครับจะรับเป็นเสื้อยืดตัวนี้เลยนะครับรวมไปถึงสิบขั้นสายเติมนะครับ skin มีดด้วยนะครับผมโอ้โหแล้วก็มีในส่วนของ skin รถจิ๊บด้วยนะครับในส่วนของยี่สิบขั้นสายเติมนะครับผมบอกเลยว่าเด็ดจริงๆนะครับสำหรับซีซั่นนี้นะครับแค่มูลค่าสี่ร้อยห้าสิบเพชรก็คุ้มแล้วนะครับเห็นไหม skin รถจิ๊บก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่คนอ่าค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับแล้วก็มีตัวอัพในส่วนของ เอ เค ลายมังกรด้วยนะครับทุกคนเหมือนกับทุกๆซีซั่นนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยในส่วนของอ่าตัวอัพนะครับผมแล้วก็ยังจะมีในส่วนของสี่สิบขั้นสายฟรีก็จะเป็นเสื้อยืดตัวนี้เลยนะครับนี่อ่าประมาณนี้เลยนะครับออกแบบมาค่อนข้างที่จะฟุ้งฟิ้งมุ้งมิงเลยก็ว่าได้นะครับรวมไปถึงห้าสิบขั้นสายเติมนะครับก็จะเป็นในส่วนของไฮไลท์เด็ดชุดผู้หญิงนะครับสังเกตดีๆมีดวงวิญญาณด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของทางด้านทรงผมนะครับก็จะเป็นผมสีขาวๆแบบนี้เลยแล้วก็มีหน้ากากคล้ายๆกับคาบุกิด้วยนะครับเป็นแบบแนวนี้เลยไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าแนวอะไรนะครับนี่รู้สึกว่าจะสวยอยู่นะครับสำหรับห้าสิบขั้นสายเติมของตัวผู้หญิงนะครับอ่ารู้สึกว่าจะคุ้มมากเลยนะครับเห็นไหมออกแบบมาแบบเออเหมือนคนปกตินะครับ <laughs> และผ้าปิดปากสามารถถอดแยกได้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของอ่า skin อ่อปืนนะครับผม เอ็ม สองสี่เก้า นะครับหรือว่าปืนมาจูรานั่นเองรู้สึกว่าปืนนี้นะครับไม่ค่อยจะมีใครเล่นสักเท่าไหร่นะครับผมก็ลักษณะจะประมาณนี้เลยปีอ่ารอบนี้จะเอา skin ปืนนี้มานั่นเองนะครับผมแต่แบบพี่อยากให้มีการอัปเดตเนี่ยประมาณว่าปืนในสิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยน่าจะมีค่า stat นะครับหรือว่าค่าสถานะปืนเนาะเพราะว่าไหนๆก็ต้องเสียเพชรอยู่แล้วน่าจะให้แบบเออมีมีค่าสถานะเพิ่มขึ้นมาสักนิดนึงแล้วกันอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของกระเป๋านะครับหนึ่งร้อยขั้นสายเติมนะครับนี่รู้สึกว่าจะเป็นจอมโจรปีศาจนี่ครับรู้สึกว่าจะน่ากลัวเลยนี่ครับเห็นไหมลิ้นโคตรยาวเลยเย็ดเข้ ออกแบบมาสวยอยู่นะครับนี่ประมาณนี้เลยสำหรับเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามนะครับอันนี้จะเป็นเสื้อยืดสายฟรีเนาะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ท่าทางหน้าเป็นท่าทางเหมือนจบการแสดงนะครับผมอ่ะใครๆก็คงเคยเห็นกันแล้วแหละเออประมาณนี้เลยนะครับสำหรับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าขั้นสายเติมนะครับก็กลับมาแล้วสำหรับท่าทางในสิทธิ์ขั้นสูงนั่นเองนะครับผมก็เอากลับมากับท่าใหม่ๆเลยนะครับนี่ท่านี้เลยรู้สึกว่าจะโอเคอยู่นะท่านี้ก็สวยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เอ้ยไอตัวนี้น่าจะเป็นในส่วนของอ่าชิ้นส่วนความทรงจำของตัวละครใหม่นะครับประมาณนี้เลยนะครับอ่าค่อนข้างที่จะสวยแบบ สวยเลยแหละเออประมาณนี้แล้วกันเนาะ <laughs> ต่อไปนะครับผมก็จะมีในส่วนของรูปโปรไฟล์ด้วยนะครับผมนี่อันนี้จะเป็นในส่วนของรูปโปรไฟล์สายเติมนะครับผมแล้วก็อ่าเป็น airboard นะครับผมในส่วนของ airboard รู้สึกว่าเอฟเฟกต์จะสวยเลยนะครับมาในแนวแบบแดงๆนะครับผมอ่าเป็นเพลิงเลือดเพลิงมรณะนะครับประมาณนี้เลยนะครับนี่เท่วะล่ะอ่าอยากได้กันละสิ <laughs> โอเคนะครับผมในส่วนต่อไปก็จะเป็นรูปพื้นหลังนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะมีในส่วนของเศษผนึกคิดตันหินแปลงร่างนะครับผมแล้วก็ร่มนะอันนี้จะเป็นในส่วนของร่มนะครับประมาณนี้เลยเป็นลายคล้ายๆกับอะไรเอ่ยเป็นคล้ายๆกับปีศาจนะครับใส่หน้ากากนะประมาณนี้แล้วกันนะโอเคแล้วก็ในส่วนต่อไปกล่องดวงใจนะครับผมสำหรับสองร้อยขั้นสายเติมนะประมาณนี้เลยออกแบบมาสวยนะครับผมอ่าเท่ปะล่ะเออมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมนี่เอฟเฟกต์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมรวมไปถึงนะครับก็ยังจะมีในส่วนของนี่เลยสองร้อยยี่สิบห้าขั้นสายเติมนะครับสำหรับเจ้าชุดผู้ชายนะครับผมนี่สองร้อยยี่สิบห้าขั้นสายเติมนี่ทรงผมอาจจะไม่เท่สักเท่าไหร่นะครับเฮ้ยเท่อยู่นะเออจะบอกว่าไม่เท่ก็ไม่ได้เท่อยู่นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็มีวิญญาณสีขาวๆด้วยนะแบบบินลายล้อมนะครับผมประมาณนี้เลยแล้วก็รวมไปถึงนะครับผมกางเกงนะประมาณนี้อาจจะกล้องบังสักนิดต้องขอโทษด้วยนะครับแล้วก็ผ้าปิดปากเนี่ยสามารถถอดแยกชุดได้ด้วยนะครับบอกเลยว่าสามารถเอาไปใส่กับชุดอื่นได้แบบโคตรเท่เลยนะครับทุกคนประมาณนี้เลยในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงมีใครชอบบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มในกิจกรรมในเกมกันต่อครับทุกคนตอนนี้นะครับผมอ่ามีกิจกรรมมาใหม่ล่าสุดเลย top up ส่งท้ายปลายฮาโลวีนนะครับเป็นไม้กวาดสีม่วงนะครับเพียงแค่เติมครบเก้าสิบเก้าเพชรนะครับพี่มีความลับจะมาบอกแบบจูๆแล้วกันให้น้องๆไปดูที่หน้าแฟนเพจนะให้น้องๆไปดูกันที่หน้าแฟนเพจนะครับมันมีโค้ดนะแฟนเพจ Garena Free Fire Thailand นะครับไม่ใช่แฟนเพจพี่นะมีโค้ดนะครับสำหรับลูกค้า AirPay นะครับเติมแค่หนึ่งบาทรับไปเลยนะครับในส่วนของอ่านี่เลย Airboard ตัวนี้เลยนะครับลองไปดูกันนะครับผมพี่ต้องขอโทษด้วยที่ไม่เอาภาพมาให้ดูนะโอเคในส่วนต่อไปนะครับ เอช วี ดี ใหม่นะครับล่าสุดเลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับสำหรับค่าสถานะ magazine บวกสอง damage บวกหนึ่งรวมไปถึงรบแม่นยำนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับนี่สำหรับเจ้า skin ปืน เอช วี ดี ตำนานอสุรกายมหากาพย์นะครับผมเดี๋ยวเราจัดไปกันเลยดีกว่ากับบัตรฟรียี่สิบเจ็ดใบมาดูซิว่าจะออกหรือไม่ออกนะครับก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวขอดูของข้างในก่อนมีอะไรบ้างนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับของข้างในนะครับผมแล้วก็ในส่วนอ๋อ เดี๋ยวเราขอซูมเข้าไปดูใกล้ๆสักนิดนึงนะกันสำหรับปืนนะครับผมรู้สึกว่าจะสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับนี่อ่าคล้ายๆกับมีเน่สังหารด้วยนะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าเปิดไปสิบใบแรกครับจังหวะนี้เฮ้ยบอกดิว่าออกกล่องทองนะครับผมทุกคนมีกล่องทองนะครับ มีกล่องทองนะครับทุกคนบอกก่อนว่ามีกล่องทองเย็ดเค อ่ะ จบครับ คือกล่องทองมึงออก เอ ดับเบิลยู ยี่สิบสี่วันบ้าเปล่าเย็ดเคโอเคต่อไปครับสิบใบครั้งที่สองครับโอ้ไม่ทองครับทุกคนไม่ทองอย่างนี้ก็คือยังไงก็ไม่ได้นะครับผมโอ้เมื่อกี้แบบนึกว่ามันจะออกนะครับผมรู้สึกว่าจะออกแต่ยี่สิบสี่ชั่วโมงหลายกระบอกเหลือเกินนะครับทุกคนตอนนี้ก็เหลือประมาณเจ็ดใบนะครับเดี๋ยวพี่ขอรับบัตรฟรีก่อนนะครับรับบัตรฟรีไปก่อนรับบัตรฟรีมีประมาณนี้เลยนี่ครับเอาละสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด subscribe ไว้พี่ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเท่านี้ครับบ๊ายบาย